สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Zone Center วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันในการใช้งานของกองทัพไทยอย่างละเอียด ยานพาหนะคันนี้อาจไม่โดดเด่นเท่ารถถังแนวหน้า แต่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนภารกิจ โดยเริ่มจากภายนอก FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันถูกพัฒนาบนพื้นฐานของตระกูล FV สี่สามสอง ที่พิสูจน์ความทนทานมาแล้วรูปลักษณ์ภายนอกมีลักษณะเป็นทรงเหลี่ยม เรียบง่ายและเน้นการใช้งานจริงโครงสร้างตัวถังอลูมิเนียมเชื่อมให้การป้องกันจากอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิด พร้อมช่วยลดน้ำหนักโดยรวมจุดลากกู้ด้านหน้าอุปกรณ์กู้ซ่อมและเครื่องมือที่ติดตั้งภายนอก แสดงให้เห็นชัดเจนว่านี่คือยานเกราะสนับสนุน ไม่ใช่ยานรบโดยตรงตัวรถมีช่วงล่างแบบสายพานที่กว้าง ช่วยให้เคลื่อนที่ได้มั่นคงบนพื้นที่ทุรกันดาร และในกองทัพไทยมักใช้ลายพรางที่เหมาะกับสภาพป่าและภูมิประเทศแบบผสม พร้อมการปรับแต่งบางส่วนเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ ภายในตัวรถ FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันถูกออกแบบอย่างเรียบง่ายและเน้นภารกิจเป็นหลัก รองรับลูกเรือซึ่งโดยทั่วไปประกอบด้วยพลขับ ผู้บังคับการและเจ้าหน้าที่กู้ซ่อมตำแหน่งพลขับอยู่ด้านหน้าให้ทัศนวิสัยผ่านกล้องปริทัศน์ ภายในมีพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์กู้ซ่อม สายเคเบิลเครื่องมือและอะไหล่ที่จำเป็นโครงสร้างอลูมิเนียมช่วยลดความร้อนภายใน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย เบาะนั่งและแผงควบคุมเน้นความแข็งแรงและความทนทานมากกว่าความสะดวกสบาย ทุกองค์ประกอบภายในสะท้อนถึงการทำงานหนักต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ในด้านสมรรถนะ FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันใช้เครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ให้กำลังเพียงพอในการเคลื่อนที่ไปพร้อมกับหน่วยยานเกราะ และสามารถเข้ากู้ยานพาหนะที่เสียหายได้ทั้งในสนามรบและพื้นที่ฝึก ระบบสายพานช่วยให้ผ่านโคลนทรายพื้นที่ขรุขระและป่าได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะกับภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ระบบวินสามารถรองรับน้ำหนักมาก ช่วยในการลากหรือดึงยานเกราะที่เสียหาย แม้ความเร็วจะไม่สูงแต่จุดเด่นคือความมั่นคงความอึดและความสามารถในการทำงานในพื้นที่ที่ยานกู้แบบล้อไม่สามารถเข้าถึงได้ ด้านความปลอดภัย FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันให้ความสำคัญกับการปกป้องลูกเรือ เกราะอลูมิเนียมช่วยป้องกันภัยคุกคามพื้นฐาน รูปทรงต่ำช่วยลดการตรวจพบมีระบบป้องกันอัคคีภัยภายในการจัดเก็บอุปกรณ์อย่างปลอดภัย และช่องเปิดที่ออกแบบมาให้ลูกเรือทำงานและอพยพได้อย่างรวดเร็ว ในการใช้งานของกองทัพไทยยังมีมาตรฐานการบำรุงรักษาและความปลอดภัยเพิ่มเติม เพื่อให้รถมีความพร้อมสูงสุดจุดขายที่โดดเด่นของ FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางยานพาหนะคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการรบ แต่เพื่อให้ยานรบอื่นๆ สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง ความเข้ากันได้กับตระกูล FV สี่สามสอง ช่วยลดความซับซ้อนด้านอะไหล่การซ่อมบำรุง และการฝึกทำให้คุ้มค่าในระยะยาวการออกแบบที่ผ่านการพิสูจน์มาอย่างยาวนานทำให้ได้รับความเชื่อถือในด้านความทนทาน และในกองทัพไทยถือเป็นทรัพยากรสำคัญทั้งในการปฏิบัติการจริงและการฝึกขนาดใหญ่ ในเรื่องราคา FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันมีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถกู้ยานเกราะสมัยใหม่ โดยเฉพาะเมื่อได้มาจากโครงการปรับปรุงหรือยานพาหนะมือสอง ราคาจะแตกต่างกันไปตามสภาพและการอัปเกรด แต่โดยรวมถือว่าให้สมรรถนะการกู้ซ่อมที่เชื่อถือได้ในต้นทุนที่ไม่สูง สุดท้ายในบทสรุป FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันในการใช้งานของกองทัพไทยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของยานพาหนะสนับสนุนที่เป็นกระดูกสันหลังของกำลังยานเกราะ แม้จะไม่โดดเด่นเหมือนรถถังหรือยานรบหลัก แต่บทบาทด้านการกู้ซ่อมและการรักษาความต่อเนื่องของภารกิจนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งภายในที่ใช้งานได้จริงสมรรถนะที่เชื่อถือได้ระบบความปลอดภัยที่เหมาะสม และการออกแบบที่พิสูจน์มาแล้ว FV หนึ่งศูนย์หก แซมสันยังคงเป็นยานพาหนะคู่ใจที่ช่วยให้หน่วยยานเกราะของไทยพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทุกเมื่อ